ครับทุกคนใน YouTube ของคนรู้ทุกอย่างในคลองแสนแสบนะครับ วันนี้เนาะจะมาถ่าย เกี่ยวกับคลองแสนแสบนะครับ น้ำขึ้น แบบเหมือนฝนตกเมื่อคืนนะครับ เพราะฝนตกเมื่อคืนใช่ไหมครับ เพราะว่า น้ำระดับสูงแล้วก็ มีให้หลายอย่างให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า ที่นี่ก็จะเป็น ของเรือ ที่พวกเขาจะมา ทำไอ้นั่นนะครับ จะมาทำ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าจะมาทำอะไร แต่รู้ๆแล้วก็ แน่ๆก็จะมาทำ คล้ายๆอย่างนี้นะจะมาทำ อาจจะเป็นน้ำที่ระดับสูงนะคะเพราะระดับสูงแล้วก็ มันอาจจะมีนิดนึงนะระดับสูงนะ ซึ่งขณะนี้ยูทูบของผมอยู่ที่ จุดเรือลำนี้นะครับ ซึ่งจากเป็นเรือลากนะครับเรือโยงนะครับเพราะว่า จะไม่สามารถวิ่งต่อผู้โดยสารก็ต้องพยายามลงอย่างนั้นนะครับ ที่ทุกคนเห็นกันว่า ผู้โดยสารต้องลงอย่างนั้นนะครับเพราะว่าลำบากนะครับผม นะ ถ่ายเห็นนะครับเพราะว่า ผมก็มาถ่ายให้ทุกคนดูนั่นแหละ แล้วผมจะมาถ่ายอีกรอบนึงนะครับ ในแยกคลองบ้านม้า ที่ผมอยู่ตรงโน้นนะครับเพราะว่า ผมก็ถ่ายอยู่นะฮะ ขวามือตรงโน้นนะครับจะเป็น น้ำคลองไหลแรงนะครับคลองแสนแสบนะครับไม่สามารถให้ เรือ วิ่งผ่านได้นะครับเนื่องจากน้ำแรงนะครับ เสร็จในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ของ เรือของ คนรู้ทุกอย่างในคลองแสนแสบนะครับคนรู้ทุกอย่างในคลองแสนแสบวัดศรีบุญเรืองนะครับ ครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ